โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม TheBattlecat นะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บแมวสำริดนะครับ ในด่านสวรรค์แห่งความมืดนะครับ โดยด่านนี้นะครับ ก็จะมีไอ้เจ้าไซโคลนสีดำออกมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่า ประเด็นคือเราลืมหยิบเอาแมวระเบิดมาด้วย ก็เลย ทำให้มันยาก พอดีลืมคิดไปนะครับว่ามันสามารถออกไป เปลี่ยนตัวใหม่ได้ แต่ต้องออกตอนช่วงแรกๆ ตอนต้นเกม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้วิธีดูโฆษณาเอาก็ได้ สำหรับไอ้เจ้าไซโคลนดำตัวนี้นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ 1,200,000 พลังโจมตีอยู่ที่ 4,000 ระยะ การโจมตีอยู่ที่ 120 โจมตีเป็นแอเรีย ความถี่ในการโจมตี 5 วินาที ความเร็วในการเคลื่อนที่ 10 knockback 10 ครั้ง โจมตีแอนิเมชัน 4 backswing ความสามารถพิเศษโอกาสที่จะ knockback เป็น floating สีดำนะครับ ถ้าเอาแมวระเบิดมาด้วยนะครับ มันก็จะง่ายเลยครับ เพราะว่าไซโคลนจะตีเราไม่ได้เลย มันจะโดนหยุดเวลา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เราสามารถดูโฆษณาได้วันละครั้ง ตอนนี้เราก็เริ่มโดนดันกลับแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตีป้อมแตกแล้วนะครับ ก็ ดูโฆษณาเอานะครับ ตอนนี้นะครับก็ เหลือเลือด 37 นะครับ ก็ใกล้จะตายแล้วครับ ตอนนี้เราก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้จะตายแล้ว โอเคครับ ไซโคลนสีดำตายแล้ว แล้วก็เคลียร์บอสเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็พวกสิงสาราสัตว์สีดำก็จะมาคอยกันบอสไว้นะครับ เราก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้บอสก็กลับบ้านเก่าไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตีป้อมเลย ก็เคลียร์ด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นเอาครับว่าจะได้เลยหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เลย เราก็ต้องกลับไปเอาสมบัติมา ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเดี๋ยวไปเอาสมบัติมาเล่นอีกรอบนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ากดที่ CPU 2 ครั้งนะครับ มันก็จะสามารถทำให้ผ่านด่านได้โดยที่เราไม่ต้องไปเล่นอีกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า